รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นอกจากปลาและสัตว์น้ำอื่นในทะเลแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยมีเป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบันได้ลดน้อยลง ซึ่งเต่าทะเลเป็นสัตว์ที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ จนมีการประกาศให้เป็นสัตว์คุ้มครอง รวมทั้งห้ามเก็บทำลายเต่าทุกชนิด ค่ะ ซึ่งเต่าทะเลจะพบทั้งฝ่ายอ่าวไทยและฝ่ายทะเลอันดามันตามเกาะต่างๆ ในจังหวัดชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ไปจนถึงนราธิวาส และฝั่งทะเลอันดามันพบที่ตั้งแต่หาดทรายภูเก็ต กระบี่ พังงา ตรัง และสตูล แต่ในปัจจุบันแหล่งวางไข่จะพบที่อ่าวไทยเหลือเพียงแค่เกาะเดียวก็คือเกาะคาม จังหวัดชลบุรี ส่วนทางทะเลอันดามันพบในบริเวณหมู่เกาะพระทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา หาดในยาง จังหวัดภูเก็ต และกระบี่อีกเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ซึ่งเต่าทั้ง ห้า ชนิดที่พบในประเทศไทย ได้แก่เต่าตะหนุ มีเกล็ดบนกระดอง ห้า เกล็ด ขอบเกล็ดจะเชื่อมต่อกัน ไม่ซ้อนกัน มีกระดองสีน้ำตาลอมเหลือง กระจายจากส่วนกลางของเกล็ด จึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เต่าแสงอาทิตย์ มีกระดองยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนัก สองร้อย กิโลกรัม เป็นเต่าชนิดเดียวที่กินพืช แต่ในวัยอ่อนจะสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ค่ะ เต่ากะ มีจะงอยค่อนข้างแหลมคล้ายปากเกี่ยว เกล็ดส่วนหัวสองคู่ เกล็ดบนหลังมีข้างละสี่เกล็ด เกล็ดบนกระดองมีลวดลายและสีสันที่สวยงาม ความยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม วางไข่ทั้งฝ่ายทะเลอันดามันและอ่าวไทย กระดองสีสันไม่สวยงาม ค่ะ สำหรับเต่าต่อไปคือเต่าหญ้าหรือเต่าสังกะสี มีเกล็ดบนส่วนหัวมีสองคู่ เกล็ดข้างมี หกถึงแปด แผ่น และกระดองส่วนท้ายมีรูไว้ขับถ่าย มีจำนวนมาก ขนาดเล็กที่สุดในเต่าทั้งหมด สีสันไม่ค่อยสวยงาม มีส่วนหัวที่โต ต่อมานะคะเป็นเต่าหัวค้อน ต่างกันที่เกล็ดส่วนหัวมีสองคู่ แต่เกล็ดบนจะเหมือนกับเต่าตะหนุ เต่ากะ และเต่าหญ้า กระดองมีห้าชั้น เราจะไม่พบในการวางไข่ในฝ่ายอ่าวไทยและฝ่ายอันดามันค่ะ ค่ะ สำหรับเต่าชนิดสุดท้ายได้แก่เต่ามะเฟือง มีขนาดใหญ่มาก มีกระดองไม่เป็นเกล็ด แต่มีลักษณะเป็นแผ่น มีหนังสีดำ มีสีขาวบางเล็กน้อย ไม่มีเกล็ดบนหัว เมื่อมันโตเต็มที่จะยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นช่วงเวลาในการวางไข่ของเต่านะคะ ช่วงเวลาในการวางไข่ของเต่านั้น เต่ากะและเต่าตะหนุจะขึ้นมาวางไข่บริเวณฝ่ายอ่าวไทย บริเวณเกาะคามจังหวัดชลบุรี ทางด้านอันดามันจะมาวางไข่ช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนมกราคมค่ะ ช่วงเวลาที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุด เต่าทะเลจะขึ้นมาวางไข่ เมื่อได้ที่ที่เหมาะสมแล้ว เต่าจะใช้ขาหลังขุดทรายเป็นหลุม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็จะได้ไข่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองค่ะ ค่ะ แต่ไม่ง่ายนักที่จะถึงวัยเจริญพันธุ์ เพราะเต่ายังต้องผจญภัยกับภัยธรรมชาติ การทำประมง ความเสื่อมของทะเลที่ถูกปล่อยของเสียออกมา รวมแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลไม่มีแหล่งหากินค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันเต่าบางชนิดใกล้จะสูญพันธุ์จากท้องทะเลประเทศไทยแล้ว พวกเราขอเชิญชวนทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์เต่าทะเลกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้การรับฟังและรับชมสารคดีเรื่องมหัศจรรย์เต่าใต้ท้องทะเลค่ะ